เว้าถึงว่าอาหารชั้นสูงที่แซ่บที่สุด ข่อยก็ว่าก้อยไข่มดแดงนี่แหล้ว เป็นอาหารชั้นสูงคักสูงแน่พู้นล่ะเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> บรรยากาศในมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นคือจั่งฝนสิตก แต่ก็คือบ่ตกดอกจ้า แต่ลมนี่แฮงคักแฮงแน่อีหลีเด้ หมู่เจ้าก็เบิ่งจากใบไม้ติล่ะ โอ้ย คงสิบ่ตกดอกเนาะ ราศีก็คือสิไปตกทางอื่นพู้นล่ะ ตกให้ข่อยแน่ก็บ่ได้เนาะ มันฮ้อนคักฮ้อนแน่ อ้าวคักอ้าวแน่ ตกพอให้สีเย็นๆแน่เนาะ ตกซื่อๆเด้อ อย่าลมแฮง อย่าแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน อย่าแบบโว้ย พายุฤดูร้อนแบบนั้นบ่เอาเด้อ ตกซื่อๆก็พอ พอให้เย็นแล้วก็พอให้ชาวนาแถวนี้เพิ่นได้มีฝนมีน้ำให้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่เนาะ มื้อนี้อีพ่อก็ซื้อของซื้อเครื่องมาหลายเนาะ ซื้อกระเทียม ซื้อหอมแดง ซื้อบักพริกแห้ง ข้าวคั่วพู้นแหล้วมาเตรียมไว้ อู้ย ก้อยไข่มดแดงแบบสดๆ แล้วก็ซื้อเครื่องแบบสดๆใหม่ๆเนาะจ้ะ ถ้าคั่วเองนี่ก็คือจั่งสิแซ่บคักหอมคักล่ะจ้า แต่คั่วเองก็คือสิบ่ได้ดอกจ้า เกรงใจข้างเฮือนเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันก็สิขิวสิเหม็นแฮงเนาะ เพราะว่าหลังบ้านอีแม่ก็สิเป็นหน้าบ้านของเพิ่นนั่นนะเนาะจ้า หลังจากที่ได้ไข่มดแดงมา อีแม่ก็สิเอามาล้างน้ำจักสิหลายๆน้ำเนาะนะจ้า ว่าอีแม่เห็นไข่มดแดงมันมีน้ำออกมาแล้วเนาะจ้า อากาศมันร้อนหลาย น้ำมันก็เลยออกจั่งซี้ จะกินแบบนี้มันก็สิท้องซอกท้องเสียพู้นล่ะจ้า โอ้ย ก้อยไข่มดแดงนี่ก็ได้หลายคักหลายแน่ อีพ่อไปซื้อบอกว่าแม่ค้าเพิ่นคิดเงินผิดบ่หรือจั่งใด เพิ่นว่าสามตะกร้าร้อยหนึ่ง สี่ตะกร้าร้อยสิบบาท อีพ่อก็ฟ้าวเลยแหละ ฟ้าวจ่ายเงินแล้วก็ฟ้าวย่างมา ย้านแม่ค้าคิดได้ แม่ค้าต้องคิดผิดแท้ๆ เพราะว่าตะกร้าละห้าสิบบาท มันคือสิลดคักลดแน่แท้ ปู๊ด เบิ่งติล่ะ ได้เกือบเต็มตะกร้านั่นติล่ะ ได้บักหลงบักหลายหนึ่งเด้ แม่ค้าผิดคักแท้ๆ แต่ว่าอีพ่อเพิ่นก็ฟ้าวจ่ายเงินพู้นแหล้ว ว่าคิดในแง่ดี เพิ่นอาจสิใกล้สิเมือ เพิ่นอยากสิกลับแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยแถมๆไปเนาะจ้า เพราะว่ามันอาจสิเก่าแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำมันออกแล้วเนาะ คิดในทางที่ดีเนาะ หลังจากนั้นอีแม่ก็สิมาหั่นหอกหั่นเครื่องนะจ้า ก็สิมีหอมแดง หอมสด หอมเปรย์ แล้วอีแม่ก็จะหั่นบักพริกไปจักสองสามหน่วยเพื่อแต่งสีสันเนาะจ้า อีแม่ก็สิมาก้อยเลย ก้อยแซ่บๆก่อนนะ เว้าถึงไข่มดแดงนี่อีแม่ก็บ่ค่อยมักปานใดเด้ ถ้าผู้เพิ่นใส่แป้งแหมจ้า ล้างแป้งแหมจ้า แล้วก็ล้างน้ำสีออกดีๆ มันบ่มีความหอม ความอิหยัง ความส้มของไข่แหม อีแม่มักแบบเอาไปแล้วก็ไปล้างเลยนะแหม ล้างจักน้ำแล้วก็เอามาก้อยจั่งซี้ มันสิมีความหอมความส้มแหม อันนี้อีแม่อาจจะต้องใส่บักนาว แต่บ่ได้ใส่เด้รอบนี้ เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่ส้มแหมจ้า ก้อยไปมันก็อยู่ซื่อๆเนาะ เป็นคือกันบ่ ถ้าว่าให้แซ่บก็ต้องก้อยสดๆพู้นแหล้ว แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะจ้า เพราะว่าผู้เพิ่นเคยไปหามาเนาะ เพิ่นก็จักว่าเพิ่นสิไปหา เพิ่นก็ใส่แป้งล้างออกสีดีๆพู้นล่ะ เพราะว่าต้องล้างแม่มันออกนำเนาะจ้า ก้อยไข่มดแดงเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพู้นเด้ มาเด้อ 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 มื้อนี้อีแม่ก็สิตักใส่จานจักจานหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็แบ่งใส่ถ้วยไว้ให้ยายคือเก่านั่นล่ะจ้า ยายก็บ่ทันกินดอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิไว้กินมื้ออื่นก็แช่ตู้เย็นไว้พู้นล่ะ มื้อนี้อีพ่อก็สิกินข้าวก่อนเนาะจ้า เพราะว่าหยังว่าติ อีแม่ก็สิเอานมให้คนน้อยก่อนเนาะจ้า คนน้อยหิวนมแล้ว อีพ่อว่าวาดเบิ่งซิมเบิ่งก่อนนะ แซ่บบ่ เพิ่นว่า ป๊าด แซ่บอยู่ แซ่บอยู่